ผัดกะเพราไก่ไหว้เจ้าครับ ลุยลุย ใส่ลงไป นี่ กะเพราของเรามือเดียว กะเพรามือหนึ่ง ผัดกะเพราไหว้เจ้ากะเพราไก่ไหว้เจ้าจ้า ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย คน คนละ โอ้ เสร็จแล้ว พร้อมเสิร์ฟได้เลย ว้าว เสร็จแล้วครับผม กะเพราไก่ไหว้เจ้า ฝีมือผมเองครับ ว้าว แซ่บๆ พร้อมรับประทานครับ ลุยลุยลุย